ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Phatcharaphon เบต้าฟินนะครับ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับสำหรับคลิปพูดคุยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดู พ่อแม่พันธุ์คู่ต่อไปนะครับ เป็นอวตาร Copper Gold นะครับ เป็นปลาสายเลือดอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มทำ อวตาร Copper Gold สายเลือดอินโดนีเซียมาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ ก็ทำมาหลายคอกแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าคอกนะครับ มีทั้งอวตาร Copper Gold แล้วก็อวตารนีโม่ Copper Gold หรือดำมุกทองเครื่องนีโม่นะ พาไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้คือ ตัวผู้นะครับ จะทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ คือไฟมันจะสะท้อน ตัวนี้คือตัวผู้นะครับ เครื่องใหญ่มากครับ ผมก็ซื้อเขามาทำต่ออีกทีนะครับ แต่บางคู่ก็สั่งมาจากอินโดนีเซียโดยเฉพาะเลยนะ ส่วนนี้คือตัวเมียนะครับ ตัวเมียมุกสวยมากครับ ตัวนี้สวยมากจริงๆ มุกเป็นละอองเลยนะครับ กะจะทำเป็น ดำละอองทองนะครับ เป็นสะเก็ดทองนะ ตัวเมียละอองขึ้นเครื่องเลยนะครับ มุกที่บนลำตัวก็เป็นมุกเม็ดเล็กๆ ปะปนอยู่บ้างเลยนะครับ ยังไม่เคยรัดนะครับปลาคู่นี้ ไม่เคยรัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ กะจะลงรัดนะครับ สวยมากครับตัวเมีย สวยมากจริงๆเลย จากที่ผมได้สัมผัสนะครับสายอินโดนีเซีย การเดินสีมันจะผิดกับ ดำมุกทองที่ขายตามตลาดทั่วไปนะครับ ถ้าคนเลี้ยงก็เขาจะรู้นะครับ เพราะว่าตอนมันลอกก็คือมันจะลอกเป็น สีใสนะครับ แล้วก็ ทิ้งมุกไว้ แล้วก็สีดำเข้านะครับ คล้ายๆปลาสีไหลเข้านะครับ แต่เป็นปลา สีไหลออกนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาไล่สายมายังไง เพราะผมยังไม่รู้เรื่องการ อ่านโค้ดของปลานะครับ อ่านยีนของปลานะ แต่ผมว่ามันน่าจะมีเลือดกาแล็กซี่อยู่บ้างนะครับ มันเป็นปลาสีไหล สีไหลเข้านะครับ ไม่ไม่ เพราะมันลอกใสนะครับ อวตารนีโม่ Copper Gold หรือ ดำมุกทองเครื่องนีโม่ของผมก็ลอกใสนะครับ แล้วก็สีดำเข้านะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ปลาไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำหลายวันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดำมุกทองเครื่องนีโม่นะครับ กำลังจะเปิดแบ่งได้เร็วๆนี้นะ ตัวนี้มันหางตกอยู่นิดนึงนะครับ สังเกตได้ว่า เครื่องเป็นนีโม่เลยนะครับ แต่สีดำยังเข้าไม่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเขาก็จะรู้นะครับเพราะ เห็นครั้งแรกก็คือมันผิดกับดำมุกทอง ปกติเลยนะครับ ด้วยเรื่องเครื่องของปลาหรือขนาดของตัวปลานะครับมันจะต่างกันมากเลย ปลาอายุสี่เดือนกว่านะครับคู่นี้ ตัวใหญ่มากครับผม เครื่องก็ใหญ่มากเช่นกันครับผม มีหลายคู่นะครับส่วนนี้ก็คือตัวเมียแม่พันธุ์นะครับ ดำมุกดำมุกทองอินโดนีเซียเหมือนกันนะครับ แต่ ชาวอินโดก็จะเรียกอวตาร copper gold นะครับ black อวตาร ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ผมเห็นใน ไอ จี นะครับผมเลยสั่งซื้อมาเพราะ ใน ไอ จี ผมเป็นเป็นเพื่อน กับ breeder ของชาวอินโดนีเซียนะครับ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติเยอะนะครับใน ไอ จี แล้วก็เห็นแล้วก็ ถูกใจก็ทักสอบถามกัน ส่วนใหญ่เขาจะทำปลาดำมุกทองนะครับแล้วก็ สีก็แบบนี้กันนะครับกันเกือบทั้งหมดเลยนะทุกเจ้าเลย จะไม่ค่อยมีเป็นเครื่องเหลืองนะครับสายอินโดนีเซีย เท่าที่ผม เห็นผ่านตานะครับไม่มีเครื่องเหลืองเลยนะ มันจะเป็น เครื่อง copper หรือไม่ก็เป็นเครื่องละออง เลยนะครับ นี่ก็สายอินโดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อายุยังน้อยนะ ทั้งใน ไอ จี และทั้งใน Facebook นะครับ ที่ได้เป็นเพื่อนกับชาวต่างชาตินะเขาจะทำปลาสายนี้กันเยอะนะครับ เรื่องสายเรื่องต้นสายว่าใครเป็นต้นสายอันนี้ผมไม่รู้นะครับไม่ได้ไปสืบหามา แต่ก็ซื้อมาทำไว้ติดบ้านนะครับ เพราะว่ามันสวยนะครับจากที่ผมเห็นแล้วก็ ราคามันยังดีอยู่นะครับสำหรับสายอินโดนะ ถ้าเป็นปลาไทยผมไม่รู้นะครับตอนนี้เพราะตอนนี้ผมทำแต่สายอินโดนะครับ ตัวมันจะหนาเครื่องมันจะใหญ่มากครับผม บางตัวมุกทองชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ออกเครื่องแนวนีโม่นะครับ รัดไปหนึ่งครั้งเลยนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับพามาดูพ่อแม่พันธุ์คู่นี้นะพ่อแม่พันธุ์คู่ต่อไปนะครับที่กำลังจะลงรัด ยังไม่ได้ลงรัดนะครับ คือ เทียบตัวเมียไว้นะครับแต่ตัวเมียสวยมากเลย มุกเป็นละอองเลยนะครับ สวยมาก เร็วๆนี้ก็จะมีปลาหลายสายมาเปิดแบ่งนะครับ เป็น multicolor copper gold นะครับ แล้วก็ เป็น black star เป็น multicolor นะครับ แล้วก็เป็นดำมุกทองสายอินโดนีเซียนะ ดำมุกทองเครื่องนีโม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มีเปิดแบ่งแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้า มีคลิปใหม่ก็เดี๋ยวผมจะลงกดแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ